สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาทำ ใบไม้ ที่เป็นเครือๆแบบนี้นะคะ เป็นเถาๆ เป็นเครือหรือเป็นเถา เนี่ยค่ะ ถักง่ายๆ ง่ายอีกแล้ว สไตล์ฝนทิพย์เช่นเคยนะคะ ก็ไหมเราก็จะใช้เบอร์ยี่สิบเหมือนเดิม ส่วนหัวเข็มนี่ก็จะใช้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าศูนย์ เพราะว่าจะถนัด ที่จะใช้หัวเข็มใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันพร้อมๆกันนะคะ ลองดูค่ะ ไม่ยากเลย เอาไว้ตกแต่งเสื้อไอริสของเรานะคะ เดี๋ยว จะทำส่วนประกอบของ ชิ้นงานนี้ให้ครบ แล้วก็ จะประกอบเป็นตัวให้ เพื่อนๆได้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าชิ้นส่วนที่เราทำเนี่ย แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ย แล้วก็จะเอาไปประกอบแบบไหน จะประกอบยังไง เดี๋ยวเราทำชิ้นส่วนนี้ก่อน ตัวประกอบนี้ก่อน โมทีฟนะ เรียกโมทีฟแล้วกันเนาะ ทำโมทีฟให้ครบก่อน หลายๆชิ้นหลายๆหลายๆอย่าง อันนี้จะทำใบไม้ ที่เป็นเถาๆ แล้วก็จะมีดอก ดอกใหญ่ ดอกเล็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใบไม้เล็ก มาประกอบ เดี๋ยวจะเวลาที่จะประกอบเป็นตัวแล้วจะทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เรามาทำใบนี้กันก่อนนะ ก็ปล่อยไหมไว้นิดนึงนะคะ การทำ ล็อกไหมไว้ก่อน ขึ้นต้นด้วยโซ่ยี่สิบห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พอได้ยี่สิบห้าโซ่แล้วให้เรานับย้อนลงมาสิบโซ่นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ให้เรา ทิ่มเข็มลงไปในโซ่ที่สิบเอ็ดนะคะ โซ่ที่สิบเอ็ดแล้วก็สี่ติดกันค่ะ พอสี่ติดกันแล้วให้เราหมุน ปัดให้ได้ไหมตัวนี้นะคะ อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างแล้วเราก็ X ค่ะ อีกครั้งนะ เราซีติดกันอย่างนี้นะคะ ซีติดกันอย่างนี้แล้วให้เราหมุน ไหมเส้นนี้ให้มันอยู่ด้านล่างนะคะ ให้อยู่ด้านล่างห่วงวงกลมของเราเนี้ย ด้านล่างแบบนี้ แล้วเราก็ X X หนึ่งครั้ง พันหัวเข็ม ดึงผ่านเป็นตัว T นะคะ แล้วก็ถักตัว F พันหัวเข็มข้างดึงผ่านลอดมาอย่างนี้นะคะตัว T พอสองไปพอหนึ่งคอนะคะ ทำทั้งหมดเก้าครั้งอันนี้เรานับครั้งที่หนึ่งนะคะอ่ะสองตัวนี้ยังไม่นับนะนับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าพอได้เก้าครั้งแล้วให้เราถักโซ่สาม โซ่สามแล้วเราก็ จิ้มลงไปนี้เลยค่ะทำปุ่ม สี่ติดกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถัก ตัว F เนี่ยไปอีกเก้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครั้งเก้าแล้วนะคะแล้วก็พันหัวเข็มดึงผ่านเป็นตัว T ค่ะ แล้วก็ X ค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะจิ้มเข็มลงไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ จิ้มแล้วก็จิ้มตรงโซ่นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะจิ้มตรงโซ่ตรงติดติดกันนี้นะคะ แล้วก็ดึงผ่านมาค่ะ สีติดกันเลย เราได้หนึ่งใบแล้ว นี่นะคะ ไปต่อนะคะโซ่ยี่สิบห้าเหมือนเดิมค่ะ สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าพอได้ยี่สิบห้าเรานับย้อนมาเหมือนเดิม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จิ้มในรูที่โซ่ที่สิบเอ็ดนี่นะคะ เราเว้นไว้สิบโซ่ แล้วก็ซีติดกัน แล้วก็ปัดปลายไหมไปให้มันอยู่ด้านหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถัก X X หนึ่ง แล้วก็ตัว T อันนี้ยังไม่นับนะคะ แล้วพันหัวเข็มเป็นตัว F นับไปเก้าตัวค่ะเก้าขา สอง สาม พอหนึ่งคอนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็โซ่สามค่ะ เพื่อจะทำปุ่มนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงมาเป็นตัว C ตรงนี้ อ่า แล้วก็ถักพอหนึ่งคอไปอีกเก้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ตัว T หนึ่งครั้ง แล้วก็ X ค่ะ เราได้ใบใบที่สองแล้วนะคะ แล้วก็จิ้ม จิ้มตรงนี้นะคะ จิ้มผ่านไป แล้วก็ผ่านมาตรงโซ่ โซ่ที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ ตรงขั้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงมาค่ะ เป็นสีติดกันอย่างนี้นะคะ เราได้ไปที่สองแล้วนะคะ เราก็ไปต่อ ก็เห็นว่าใบนี้มันมันถักง่ายค่ะ ถักง่ายแล้วก็ออกมาก็สวยงามดี ก็เลยพาอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูนะคะ โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะนับมาสิบโซ่นะคะ ห้าแล้ว แปด เก้า สิบ เราลงโซ่ที่สิบเอ็ด สี่ติดกัน ปัดไหมไปอยู่ใต้ล่าง แล้วเราก็ เราก็ X เลยค่ะ X ในวงกลมนี้นะคะ ทีหนึ่งครั้ง แล้วก็พอหนึ่งคอไปเก้าครั้งค่ะ ทุกใบเราจะทำเหมือนกันนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า โซ่สาม ดึงผ่านมาค่ะ เป็นสีเป็นปุ่มเลยนะคะ แล้วก็อีก เก้าครั้ง F ลงไปเก้าครั้งนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า ผิดไปหน่อยเก้า แล้วก็ตัว T แล้วก็ X แล้วก็จิ้มผ่านลอดห่วงมานะคะ มาจิ้มที่โซ่ แล้วก็ดึงผ่านมาค่ะเป็นสี่ติดกันเลย ใบที่สามแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไปต่ออีกใบหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านับย้อนลงมานะคะสิบโซ่ สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ จิ้มในโซ่ที่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็สี่ติดกัน ใหม่ๆมันก็จะหยิบจับจะเหมือนจะไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวพอเราทำไปหลายๆใบแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออมันคล่องมือขึ้นจับถนัดขึ้น ทีค่ะ แล้วก็ F ไปสิบเอ็ดครั้ง ทำแบบใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โซ่สาม ทำปุ่มเลยค่ะจิ้มลง จิ้มให้มันติดสองเส้นเลยนะคะ แล้วก็ F ไปอีกเก้าครั้งเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ T ตัว T หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ X นี่ค่ะแล้วก็จิ้ม จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่ จิ้มตรงโซ่ที่หนึ่งนี้ด้วยค่ะ ดึงผ่านมานะได้อีกแล้วหนึ่งใบ นี้เราไปต่อใช่ไหมคะเราถ้าเราต้องการให้ได้ใบเยอะๆเป็นเถาเถายาวๆแบบนี้เราก็ไปต่ออีกใบหนึ่ง เราก็สามารถที่จะไปต่อได้เรื่อยๆนะคะสมมติว่าเราจะไปต่ออีกใบหนึ่งนะ ก็โซ่ยี่สิบห้าเหมือนเดิมค่ะ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ก็นับลงมา สิบโซ่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ อ่าลงที่โซ่ที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ปัดไปให้ ให้หมายปลายไหมมันอยู่ด้านล่างแล้วก็ x x ในวงกลมนี้นะคะ แล้วก็ตัว T แล้วก็ ถักตัว F ไปเก้าครั้งเหมือนเดิมค่ะเหมือนกันทุกใบเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า โซ่สามค่ะ แล้วก็จิ้มสองเส้นนี้นะคะติดกันเลยค่ะ สี่ติดกัน แล้วก็ F อีกเก้าครั้ง หก เจ็ดดึงนิดนึงค่ะ แปด เก้าแล้วก็ตัว T แล้วก็ X แล้วก็จิ้ม จิ้มลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ โซ่หนึ่งค่ะตรงตรงโซ่หนึ่งตรงนี้ อ่า ทีนี้ เราพอแล้วเราต้องการให้เถายาวขนาดนี้นะคะ เราจะถักย้อนกลับลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะถักแถบนี้แล้ว นะ เราก็จะ ทำการซี เดี๋ยวซีติดกันนะคะ อีกแถบหนึ่งนะ เราก็จะซีในโซ่ถัดไปเนี่ยค่ะ ซีติดกันเลยอย่างนี้เลยค่ะ ดึงแล้วลอดผ้าผ่านห่วงมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรากะแล้วว่าจะได้กึ่งกลางนะคะ อันนี้นับก็ได้ไม่นับก็ได้นะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติของเขา ส่วนใหญ่ก็จะไม่นับก็จะดูว่าเท่ากึ่งกลางแล้วก็โอเคละ พอได้กึ่งกลางแล้วเราก็จะถักโซ่สิบเอ็ด อันนี้เราย้อนกลับเพื่อจะให้เป็นเป็นเครือแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบนี้ก็คือใบยอดอันนี้ แล้วเราก็จะถักย้อนกลับมาที่ทางฝั่งแถบนี้นะคะ อ่า เราไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับมือใหม่อย่างเรา เราต้องไปแบบใจเย็นๆ แล้วก็ทำของง่ายๆ ทำยากๆทำไม่ได้ หนึ่ง สอง หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และสิบเอ็ด พอได้สิบเอ็ดแล้วเราก็ซีติดกันกับโซ่แรกเลยนะคะ ซีมา แล้วก็ปัดเหมือนเดิมค่ะ ปัดใหม่ให้มันอยู่ใต้ล่างของวงกลมอันนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ X ลงในวงกลม แล้วก็ T นี่นะคะ แล้วก็ตัว F ไปเก้าครั้งเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง เราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็โซ่สาม ตีเป็นปุ่มมา แล้วก็ ถัก F ไปอีกเก้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ถัก ตัว T แล้วก็ตัว X นะคะ ค่ะ ชัดไหม มองชัดไหมคะ แล้วก็ ทีนี้เราจะสีติดกันแล้วนะคะ ให้เรา จิ้มลงไปค่ะ แล้วก็ จิ้มลอดผ่านอีกผ่านอีกสองห่วงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ C นี่นะคะ ติดกันแล้วก็ไปต่อค่ะ หนึ่ง อืมโทษที เอาใหม่นะคะ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะ จิ้มลงไปนี้ค่ะ ในในโซ่อันแรก แล้วก็จิ้มผ่านตรง ตรงก้านนะคะ ผ่านไปสองห่วงอย่างนี้นะคะ แล้วก็สีติดกันมานี่ อ่า แล้วต่อไปก็สีอันต่อไปเลยค่ะ สีติดกันเลยค่ะ สอง สามไปเรื่อยๆนะคะ สี่ไปเรื่อยๆค่ะ ตามก้านของเขาเนี่ยค่ะ พอถึงตรงนี้มันก็จะมีให้เรา อ่าสีติดอีก สีไปอีกค่ะ สีไปอีกนะคะ พอเราจะดูว่ากึ่งกลางไหมถ้าได้กึ่งกลางแล้ว อ่าเราได้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้พอได้กึ่งกลางแล้วเราก็ขึ้นต้นโซ่สิบเอ็ดเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และสิบเอ็ด แล้วก็มาจิ้มติดตรงโซ่ที่หนึ่งนะคะ สีติดกัน ปัดไหมหน่อยค่ะ แล้วก็ถัก X ลงใน ในช่องนี้ล็อกไว้นะคะ X แล้วก็ ตัว T พอ T เสร็จแล้วก็ เก้า F เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า พอได้เก้าแล้วก็ถักโซ่สาม แล้วก็สี่ติดกันเป็นปุ่ม แล้วก็ถักอีก เก้า F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วตัว T แล้วก็ตัว X อ่า ทีนี้เราจะติดกับก้านแล้วนะคะ ให้เราจิ้มเข็มลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็จิ้มลงอีกนะคะ จิ้มลงอีกสองห่วงข้างล่างนี้ มันจะมีห่วงให้เราจิ้มอยู่นะคะ แล้วก็ ไปต่อค่ะ สีติดกันเลย กับก้านเลยนะคะ ก็ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ มันจะมีที่เนี่ยมันจะมีช่องให้เราจิ้มแล้วก็จิ้มไป จิ้มติดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันกึ่งกลางหรือยัง ถ้ามันกึ่ง กึ่งกลางแล้ว อ่า ถ้ากึ่งกลางแล้วเราก็ถักโซ่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ C ติดกันในโซ่แรกนะคะ ปัดโซ่ปัดไหมมาแล้วก็ X X ในห่วงวงกลมเนี้ยค่ะ แล้วก็ตัว T แล้วก็ F ไปอีกเก้าครั้ง เราจะทำซ้ำๆแบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าแรกๆมันจะ ดูว่ามันจะจับไม่ถนัด เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ แรกๆเราก็จะทำแบบช้าๆ หรือใจเย็นๆ เดี๋ยวพอเราชินมือแล้วเราก็สามารถที่จะทำให้ไวขึ้นได้ งานเราก็จะออกมาสวยงามอะค่ะ เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนับก่อนนะคะ สองอันแรกไม่นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว แปด เก้า โซ่สาม นี่ค่ะ แล้วก็ถักตัว F มาเก้าครั้งเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขยับนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัว T ตัว F แล้วก็สอดเอ็นไปเลยค่ะ จิ้มลงไป แล้วก็จิ้มผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงติดติดกับขั้วเนี่ยค่ะ ก้านเนี่ยค่ะ นะ แล้วก็ จิ้ม C ติดไปเลยค่ะ หรือใครจะใช้วิธีถักคร่อมลงไป คร่อมโซ่ลงไปก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ว่ามันจะหยาบไปนิดนึงก็เลยเออทำแบบนี้ มันอยู่ที่ความชอบนะคะ ไม่ไม่ได้ไม่ผิดอะไรเลย แล้วเราชอบ ชอบแบบคร่อมโซ่ จิ้มคร่อมโซ่ก็ได้ หรือว่าจะจิ้ม เป็นซีติดกับโซ่อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบ ถ้าคร่อมโซ่ไปมันก็จะดูแบบ เอ่อ เป็นก้านที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่อันนี้ฝนทิพย์ชอบแบบนี้ก็ขอทำเป็นแบบนี้นะคะ แต่บางอย่างก็จะใช้คร่อมโซ่เหมือนกันค่ะ โซ่สิบเอ็ดค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สี่ติดกันนี่เราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้มันเป็นเครือยาวๆ เป็นเถายาวๆไป เราก็สามารถถักต่อไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะวกกลับลงมานะคะ ก่อนที่จะถักกลับลงมา แล้วก็ตัว T ค่ะ X แล้วก็ T แล้วก็ F เก้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ตัวที งานไอริสมันเป็นงานสไตล์ใครสไตล์ท่านนะนะคะ แล้วแต่ไอเดียของ ของใครของท่าน ก็ มันขึ้นอยู่กับจินตนาการด้วยนะคะ ว่าเราชอบแบบไหน เราจะสามารถจะใส่ใบใส่ดอก ใส่กิ่งก้านมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็จับอันนู้นอันนี้มารวมๆกัน ตามสไตล์ที่เราอยากได้ จินตนาการไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีตัวเดียวในโลกที่พอตัวที่สองเราอยากจะทำซ้ำเราทำไม่ได้แล้ว ไม่รู้เป็นอะไร ทำออกมาก็จะไม่เหมือนกับอีกตัวหนึ่งนะคะ จะได้เสื้อตัวใหม่ขึ้นมาทุกครั้งเลย อันนี้เราเราจิ้มสุดแล้วนะคะ พอแล้วเราพอแล้วใบของเรา นะ เถานี้เราพอแล้ว ใครจะ เอ่อ ที่อยากจะได้ใบที่มัน เถายาวๆ เราก็สามารถที่จะถักเพิ่มไปอีกได้นะคะ ก่อนที่เราจะวกกลับมา ตอนนี้เราเสร็จแล้วเราก็ตัดไหม ส่วนปลายไหมนี้เราก็เก็บไว้ เดี๋ยวเราก็ไป เอ่อ เย็บมัดติดกับโมทีฟเวลาที่เราจะเข้าตัวเสื้อนะคะ เวลาที่เราจะวางโมทีฟนี่ค่ะ เดี๋ยวเราซ่อนไปใหม่ได้ นี่เราเสร็จแล้ว หนึ่งเถา นี่นะคะ ใบที่เป็นเถาเถา ใบที่เป็นยาวๆ เราสามารถที่จะไปตกแต่งกับเสื้อเราได้ เราได้ใบแบบนี้แล้ว เดี๋ยวจะทำใบอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะพาทำดอก ทำ ทำโมทีฟที่เป็นดอกไม้ ดอกใหญ่ ดอกเล็ก ดอกกลาง แล้วเสร็จแล้วก็เวลาจะเข้าตัว เดี๋ยวจะพา เข้าตัวให้ให้จะจะนำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่างานชิ้นนี้ของเราจะประกอบด้วยอะไรอะไร แล้วก็ประกอบด้วยใบไม้แบบไหนอะไรบ้าง พอเสร็จเป็นตัวแล้วงานเราจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำโมทีฟนะคะ สวัสดีค่ะ